สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาดูสวนอยู่ที่ดงหลวงนะครับ พา FC มาดูสวนมันของผมนะครับผม ว่าไม่ได้มาดูตั้งนานแล้วนะครับ หญ้าก็รกนะครับผม ว่าผมก็ทำแต่งานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาดูนะครับ นี่เป็นมัน 10 เดือนนะครับผม ยังไม่ถึงปีนะครับ นี่ผมก็ออกมาทำงานตัวเองก่อนนะครับผม ไม่ได้ไปทำงานช่วยพี่ตั้มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไปทำงานกับพี่ตั้มนะครับ ผมมาทำงานตัวเองก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผม ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูหัวมัน 10 เดือนนะครับ นี่นะครับ ก็จะขนาดนี้นะครับ มัน 10 เดือนนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ ส่วนนี้นะครับอยู่ดงหลวงนะครับ เป็นสวนของลุงนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมเช่าลุงนะครับ เช่าไร่ละ 500 บาทนะครับ ผมขับรถมาจากบ้านนะครับ กว่าจะถึงสวนก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าขับรถไถมามันช้านะครับ ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับ ส่วนของลุงเนี่ยผมเช่าทั้งหมด 15 ไร่นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ยังติดตามผมนะครับผม แม้ว่าผมจะไม่ได้ไปทำงานกับพี่ตั้มนะครับ เพราะผมก็ต้องมาทำงานตัวเองด้วยนะครับ ไม่ได้ไปช่วยพี่ตั้มนะครับ ถึงแม้ผมไม่ได้ไปทำงานที่กกอกก็ อย่าเพิ่งทิ้งผมนะครับ เพราะงานผมก็เยอะนะครับ ทำงานตัวเองไปด้วยนะครับ รับจ้างไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ รวยๆนะครับผม ก็ขอบคุณครับ